ผมนะฮะวันนี้นะครับเจ้าของผลิตภัณฑ์ดารานักแสดงและผู้ใช้จริงอยู่กับเราแล้วนะครับพบกับน้องจอยและพี่ใหม่ครับ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าสวยแบบไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมมีอยู่จริงนะคะวันนี้ใครอยากผมสวยแบบคุณใหม่นะคะต้อนรับกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ อันนี้ไม่ต้องแบบว่าเดินเข้าคลินิกปลูกผมด้วยค่ะ
ใช่ ค่ะ
เพราะว่าผมขึ้นโดยเฉพาะสเปรย์คุณใหม่
นี่
วันนี้มีหนึ่งประโยคค่ะ อยากจะนำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ว่าการเริ่มจากศูนย์ทำให้รู้ว่าหนึ่งมีค่ามากแค่ไหน
โอ้โฮ
วันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใครก็ตามนะคะ ที่กำลังท้อแท้อยู่หรือว่ากำลังมีปัญหาเรื่องผมร่วงผมบางหัวล้านนะคะ อยากจะบอกว่าวันนี้ใหม่มีทางออกแล้วก็ทางแก้ไขปัญหามาให้คุณผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ หลายคนเจอปัญหาไม่มากก็น้อยเลยค่ะ ปัจจัยเนี่ยมันเกิดจากหลายสาเหตุค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอายุ
อืม
กรรมพันธุ์ ความเครียดฮอร์โมน โดยเฉพาะฮอร์โมนหลังคลอดพอเวลาคลอดลูกเสร็จแล้วมันร่วงมันตกเลยค่ะ
อาค่ะ
สารเคมีก็เกี่ยวนะคะ อยากให้คุณผู้ชมค่ะสังเกตตัวเองไปพร้อมๆ กับสิ่งที่ใหม่กำลังพูดอยู่ วันนี้ใหม่มาพร้อมกับอะไรคะใหม่มาพร้อมกับสเปรย์ผมคุณใหม่ ของใหม่สุคนธวาค่ะ ลดผมร่วงเพิ่มผมหนาตัวนี้ใหม่สุคนธวานะคะ เป็นเจ้าของแต่เพียงผู้เดียว
อืม
ไม่มีหุ้นส่วนไม่มีใครจ้างมานั่งพูดเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ แล้วบอกเลยว่าวันนี้ใหม่ใช้เองใช้จริงใช้ก่อนใคร มาบอกผลลัพธ์ชัดๆบนหนังศีรษะของตัวเองที่เปลี่ยนแปลงก่อนใครต้องบอกเลยว่าสเปรย์คุณใหม่ตัวนี้นะคะ ฉีดแล้วเนี่ยผมใหม่จะเพิ่มขึ้นค่ะ ผมร่วงจะลดลงถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องและมีวินัยค่ะ
อืม
วันนี้ใหม่มาทำอะไรใหม่ตั้งใจมาโชว์ผมมาอวดผมค่ะเพราะว่าผมของใหม่เป็นผมจริง
นี่
ไม่ปลูกไม่ต่อแล้วก็ไม่ได้ใช้
อา
hairpiece ถึงได้กล้ากระตุกแบบนี้ค่ะวันนี้ต้องบอกเลยค่ะ
ค่ะ
จุดเริ่มต้นที่ทำให้ใหม่เริ่มรู้ตัวเองเป็นคนผมบางหัวล้านคือผมกองนี้เลย
โอ้โฮ
กองนี้เนี่ยทำให้ใหม่เครียดมาก อยู่ตรงพื้นเครียดแล้วหยิบขึ้นมาปั๊บยิ่งเครียดไปกันใหญ่
ค่ะ
เพราะว่ามันทำให้ใหม่หัวล้านผมร่วงจนเห็นหนังหัวขาวๆเดี๋ยวดูภาพนะ
อืม
นี่ค่ะ คือภาพในอดีตที่ร่วงจนหัว้ล้านค่ะ
โอ
แต่วันนี้ให้ตากล้องซูมแล้วก็เทียบเลยค่ะ เหมือนคนละแสกเหมือนคนละคนที่มันหนาแน่นทุกอนูค่ะอีกรูปหนึ่งค่ะในอดีตชุดแดงไข่ดาว3ฟอง
ค่ะ
วันนี้ซ้ายทยอยมา ตรงกลางทยอยมาขวาทยอยมาจอนซ้ายขวาทยอยมาค่ะ
ค่ะ
และข้างหลังทยอยมา เพราะว่าใหม่ใช้อย่างต่อเนื่องฉีดทั่วหัวเลยค่ะ
ค่ะ
ย้ำสเปรย์คุณใหม่ของใหม่สุคนธวา ฉีดแล้วผมใหม่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ ผมร่วงจะค่อยๆลดลงถ้าคุณมีวินัยใช้อย่างต่อเนื่อง
อืม
น้ำสเปรย์ของใหม่ต้องบอกเลยค่ะว่าใหม่ขายความแตกต่าง ไม่เหมือนใครคนอื่นน้ำเปล่าใสๆใช่ไหมของพี่สีอะไร
ค่ะ สีม่วงค่ะ
ถูกต้องค่ะ สีม่วงเข้มข้นนะคะ ได้มาจากอัญชันทั้งสดและแห้งค่ะ ใหม่เป็นเจ้าของเป็นผู้บริหารที่ลงพื้นที่คัดสรรใส่ใจทุกรายละเอียดค่ะ ไปถึงสวนเลย ไปคุยกับเกษตรกรด้วยค่ะ
อืม
ไปเด็ดอัญชันเองเอามาตากแห้งเองค่ะ และบอกเลยนะว่าแบรนด์คุณใหม่สนับสนุนให้เกษตรกรไทยมีรายได้ทุกคน อันนี้ให้ความสำคัญมากๆ
อืม
และบอกเลยนะ พอฉีดเสร็จปุ๊บนะ คุณจะรู้สึกได้เลยค่ะว่ากลิ่นหอมที่สุดในท้องตลาดและใหญ่ที่สุดในท้องตลาด ร่วงตรงไหนฉีดตรงนั้นเช่นกลางกระหม่อมค่ะ หรือว่ารอยเถิกนะคะ ตัวเอ็มหรือบางคนไม่ร่วงไม่ล้านก็ฉีดผมแตกปลายได้
อืม
อยากจะบอกว่าแห้งไวซึมไวไม่เหนียวไม่ต้องล้างออกค่ะ ผลลัพธ์ชัดเจนมาก 7 วันแรกคุณจะรู้สึกว่าผมที่คุณเคยหลุดร่วงต่างๆ มันจะร่วงน้อยลงค่ะ ฉีดไปเลยค่ะ เช้าก่อนนอน เช้าก่อนนอน ย้ำอีกครั้งว่าสเปรย์ผมคุณใหม่ของใหม่สุคนธวาฉีดแล้วผมใหม่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ ผมร่วงจะค่อยๆลดลงค่ะ ถ้าใช้อย่างต่อเนื่อง ย้ำเลยนะว่าแบรนด์คุณใหม่จริงใจมากๆ ใส่อะไรใหม่บอกหมด และมาขายความแตกต่างด้วยนอกจากขายความจริงใจ อะไรที่เหมือนคนอื่น คุณไม่ต้องซื้อ แต่ถ้าแตกต่างและเปลี่ยนแปลงต้องซื้อแบรนด์คุณใหม่ แตกต่างอีกหนึ่งสิ่งที่บอกเลยค่ะ เป็นเจ้าแรกที่รวมสารสกัดสีดำ4ชนิดค่ะ สีดำมีอะไรบ้างคะ ไข่มุกดำข้าวดำงาดำถั่วดำค่ะ มีโสมเกาหลีมีอัญชันที่บอกไปค่ะ ผมใหม่ถึงได้แบบดกดำเงางามแบบนี้
อื ม
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ผมร่วงหัวล้านผมบาง ต้องนึกถึงสเปรย์ผมคุณใหม่ ขวดขาวโลโก้ดำแบบนี้เลยค่ะ 1 แถม 2 ค่ะ 3 ขวด 999 เฉพาะ 100 สายแรกเท่านั้นนะคะ บอกเลยค่ะ ราคา 999 ไม่ต้องจ่าย เฉพาะรายการนี้เท่านั้นค่ะ เป็นโปรโมชั่นลดมากกว่า 80% เฉพาะช่วงฮาโลวีนเลยค่ะ จัดโปรให้เลย เหลือเพียง 919 จาก 999 ค่ะ ลดเหลือเพียง 919 เท่านั้น 3 ขวดปกติเกือบ 6,000 นะคะ และที่สำคัญ 100 สายแรกที่โทรมาที่ 021141888 นอกจากได้ 3 ขวด 919 แล้ว ใหม่แถมส่งฟรีไปเลยค่ะ 100 ออเดอร์นี้ เก็บเงินปลายทางก็ได้ ไม่เก็บไม่บวกเพิ่มไม่ชาร์จเพิ่มค่ะ และสามารถรูดบัตรเครดิตได้จองสิทธิ์ก่อนก็ได้ใช้ยาวๆลืมๆไปเลยนะ 9 เดือนเฉลี่ยให้แล้ว วันละ 3 บาทเช้าบาทกว่าก่อนนอนบาทกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม
โอ้โฮ คุ้มค่ะ
แย่งกันโทรมาค่ะ แย่งกันทยอยผมขึ้นค่ะ 021141888 หรือว่า add ไลน์ได้เลยค่ะ ที่ @ คุณใหม่ใหม่ย้ำนะ โปรโมชั่นในวันนี้เท่านั้นกับ A-POP ค่ะ โปรโมชั่นนี้ลดมากกว่า 80% ในช่วงฮาโลวีนค่ะ ลดก่อนใคร ลดกว่าใครและถูกกว่าใครเลยค่ะ และทุกการสั่งซื้อค่ะ คุณผู้ชมและแบรนด์คุณใหม่นะคะ มีส่วนช่วยเหลือคนไทยแล้วก็ช่วยเหลือสังคมค่ะ เพราะว่าใหม่จะนำรายได้ส่วนหนึ่งนะคะ ไปบริจาคให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็งกับทางมูลนิธิรามาธิบดี ใหม่บริจาคจริงและบริจาคอย่างต่อเนื่องค่ะคุณสามารถเป็นหนึ่งในคนที่ร่วมทำบุญกับผู้ป่วยโรคมะเร็งได้
อืม
เหลือ
ค่ะ
24 เซตสุดท้ายค่ะแย่งกันโทรมาซื้อค่ะ
โอ้โฮ
แย่งกันโทรมาสั่งเลยค่ะ 021141888 ค่ะ หรือว่า add ไลน์ได้เลยที่ @ คุณใหม่ สเปรย์คุณใหม่ตัวนี้ขวดขาวโลโก้ดำฉีดแล้วผมใหม่จะค่อยๆเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
ผมร่วงจะค่อยๆลดลงถ้าคุณใช้อย่างต่อเนื่องและเปิดใจค่ะ ลดราคามากกว่า 80% ค่ะ จากปกติ 5,970 วันนี้เหลือเพียงแค่ 919 เท่านั้น หารกันเลยกับพ่อแม่ลูกเพื่อนข้างบ้านเพื่อนที่ออฟฟิศ
อืม คุ้ม
และวันนี้บอกเลยว่าแบรนด์KHUNMAIคว้ารางวัลมามากมายค่ะ ตอกย้ำความสำเร็จให้ลูกค้าทุกคนมั่นใจ
นี
ว่าสินค้าเราดีแค่ไหน
่
อันนี้คือรูปที่ใหม่เนี่ยไปรับรางวัลมาปีนี้
อาค่ะ
รับมาแล้วแค่ 5 รางวัลนะจะบอกไม่อยากจะคุย
แค่ 5
5 รางวัลค่ะ รีวิวจริงจากคุณจักรพันธ์คนนี้เนี่ยบอกเลยนะเขากรรมพันธุ์หัวล้านไข่ดาวแต่ว่าหลังเขาใช้อย่างต่อเนื่องเช้าก่อนนอนเช้าก่อนนอนแต่ตอนนั้นซื้อแพงกว่านี้นะ
ค่ะ โอ้ อ้อ
บอกเลยผมดกดำหนามาก พี่ปิ๊กค่ะคุณแม่ลูกสองทำสีผมบ่อยค่ะ แล้วเป็นคุณแม่ลูกสองที่ฮอร์โมนร่วงค่ะ หัวล้านค่ะ หลังใช้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกวันมีวินัย ผมหน้าม้ามีทำให้มั่นใจมากขึ้นเหลือ 19 เซตสุดท้ายค่ะ
อืม อุ๊ยเร็วมาก
โทรมาเลยค่ะ แย่งกันเลยค่ะ 021141888 ค่ะ ย้ำลดราคามากกว่า 80% จากปกติ 5,970 วันนี้เหลือเพียง 919 เท่านั้น ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางรูดบัตรเครดิตได้จองสิทธิ์ก่อนได้ ย้ำว่าสเปรย์ผมKHUNMAIฉีดแล้วผมใหม่ค่อยๆเพิ่มขึ้น ผมร่วงค่อยๆลดลง และมั่นใจได้เลยค่ะว่าหมดเซตนี้แล้วคุณจะรักผมค่ะ
ค่ะใครตั้งใจอยากผมสวยนะคะรีบโทรเลยเพราะว่าพี่ใหม่ตั้งใจจริงๆค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะ
apoptoday ของเราหมดเวลาลงแล้วต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรหญิงสวยๆจากแบรนด์วิเชอร์และวันนี้เราจะลาไปพร้อมกับคุณใหม่ดาวิกาค่ะเต้นน่ารักน่ารักวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ